สำหรับวันนี้นะคะ ในคลิปนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการดูแลต้นมะยงชิดกันนะคะ
สำหรับท่านใดที่อยากจะมีสวนมะยงชิดเหมือนกับที่สวนของเราอย่างนี้นะคะ ด้านหลังนี้ก็สามารถติดตามได้ที่ช่องสวนมะยงชิดรัตนานิยมนะคะ ก็จะมีความรู้มาแบ่งปันให้ทุกท่านอยู่เสมอเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปพาไปดูต้นกิ่งพันธุ์มะยงชิดของที่สวนนะคะ ด้านหน้าที่ขายค่ะ อันนี้เราก็เดินผ่านสวนนะคะ แม่เขาก็ทำการปลูกผักสวนครัวไว้นะคะ นี่ที่บ้านก็จะมีหลายอย่างเลยนะคะ ก็เคยทำคลิปไปแล้วเนาะ อันนี้เป็นผักบุ้ง แปลงผักบุ้งนะคะ ก็จะมีผักบุ้งทาน และข้างบนนู้น ก็จะเป็นบวบค่ะ ตอนนี้ปลูกบวบนะคะ ออกดอกสวยมากๆเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างต้นที่ลูกค้าปลูกไว้ประมาณ 3-4 ปีหรือว่า 2-3 ปีกันนะคะ อันนี้ก็คือน่าจะประมาณ3 ปีอะค่ะ พุ่มก็จะสวยประมาณนี้ นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ย ก็น่าจะเป็นประมาณปี 2 ปี ต้นก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งในระยะแรกที่ปลูกอะลูกค้าหลายท่านแบบเป็นกังวลมากเรื่องใบมันเป็นอย่างนี้จะทำให้ต้นไม่ค่อยโตนะคะ ก็คือเขาเป็นโรคและแมลงค่ะ เกิดจากเพลี้ยไฟนะคะ ถ้าเป็นแบบเนี้ยใบไหม้แบบเนี้ยค่ะ จะเพลี้ยไฟ แต่ถ้าเป็นพวกปุ๋ย ใส่ปุ๋ยมากเกินไปอ่ะ ใบตรงเนี้ยมันจะไหม้ครึ่งหนึ่งไปเลย ถ้ากรณีที่ใส่ปุ๋ยมากเกินไปนะคะ แต่อันเนี้ยน่าจะเกิดจากเพลี้ยไฟ เพราะว่าใบมันจะมีความหงิกแบบนี้ด้วย ถ้าใบมันหงิกแบบนี้ก็คือว่าเขา โดนเพลี้ยไฟแน่ๆค่ะเนี่ยน่าจะโดนทั้งต้นเลย พยายามนะคะ พยายามรักษายอดอ่อนไว้ ไม่เช่นนั้นเขาจะเป็นแบบนี้เขาจะแบบ เนี่ย เขาจะ ไม่มียอดใหม่ออกมาเลยเห็นไหมคะ เพราะว่าเพลี้ยไฟมันทำลายแล้วต้นก็จะไม่ค่อยโต ลูกค้าบางท่านบอกว่าทำไมปลูกแล้วมันไม่ค่อยโตก็เพราะปัญหานี้นะคะ ที่เนี่ยดินดีด้วยซ้ำที่สวนก็ดินดี แต่ว่าเนี่ยเขาก็เจอปัญหานี้ในระยะแรกค่ะที่เป็นแบบนี้เพราะว่าใบเขาน้อยแมลงก็เลยรุม แต่ถ้าในกรณีที่ปลูกไปแล้วนานๆเนี่ยเขาจะไม่เป็นแบบนี้นะคะ เขาก็ จะโตดีขึ้นเหมือนต้นนี้ นี่ ต้นนี้เห็นไหมคะพอปลูกไปสัก 4-5 ปีเนี่ยเขาก็จะเป็นพุ่มสวยขึ้นพุ่มที่สวยขึ้นมันก็จะ ไม่ค่อยมีแมลงมารบกวนเท่าไหร่มันก็มีน้อยค่ะมีเหมือนกันแต่มันก็ไม่ได้ทำให้ต้นโทรมไปเนี่ยลำต้นก็จะดูแข็งแรงขึ้น ลูกค้าที่ปลูกไปนะคะ อย่าท้อนะคะ เพราะว่ายิ่งเราดูแลดีเท่าไหร่เราเนี่ยตอนเล็กๆเราตัดแต่งกิ่งแล้วก็มีการพรวนดินเอาหญ้าออกแล้วก็ใส่ปุ๋ยนี่นะคะ ตัดแต่งกิ่งก็กิ่งเต็มเลยนะคะ ที่น้าเขาช่วยกันตัดเกล็ดแต่งกิ่งให้ แล้วก็ใส่ปุ๋ย อันนี้อาจจะใส่เยอะเกินไปนิดนึงนะคะ ปุ๋ยนี้เป็นสูตรเสมอค่ะ อันนี้ใส่15 15 15 ไปก่อนนะคะ ช่วงนี้มันมีหลายสูตรมากเลยค่ะ ปุ๋ยเนี่ย แต่ว่าแนะนำว่าให้ใส่น้อยๆแล้วใส่หางโคน อันนี้ต้องบอกนะให้ใส่หางโคนนิดนึงนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะชิดโคนเกินไป อันนี้เราก็ปล่อยให้นานาช่วยนะคะ นานาที่มาช่วยทำสวนเนี่ยเขาก็จะ ทำให้เรานะคะ ซึ่งบางทีเราก็ต้องคอยดูเหมือนกันนะคะ อย่างลูกค้าเราก็จะแนะนำว่าเวลา ใส่ปุ๋ยออกมาห่างโคนประมาณนี้ดีกว่า อันนี้มันจะใกล้ไปนิดหนึ่ง มันจะอาจจะแบบว่า แต่ถ้าต้นใหญ่แล้วไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าต้นเล็กๆเนี่ยมันก็เสี่ยงนิดนึง ใส่เยอะเกินไป นี่นะคะ ตัดแต่งกิ่งให้กิ่งมันโปร่งเนี่ย เอากิ่งออกนะคะ อย่างนี้
การที่เราใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปเนี่ยนะคะ ก็จะส่งผลเสียต่อต้นมะยงชิดได้นะคะ เพราะว่าการใส่ปุ๋ยมากเกินไปเนี่ยทำให้ต้นเนี่ยเกิดอาการน็อกปุ๋ยนะคะ จนทำให้ใบเขาจะเริ่มเหลืองขึ้น แล้วก็อาจจะไหม้มาถึงกลางใบนะคะ โดยเฉพาะปุ๋ยเคมีนะคะ เป็นสาเหตุหลักเลยที่ทำให้ต้นมะยงชิดนะคะ มีอาการใบผิดปกติไป รวมไปถึงดินราก แล้วก็ในระยะยาวดินก็จะแข็งด้วยนะคะ เวลาที่เราใช้ปุ๋ยก็ควรจะเป็นพวกปุ๋ยชีวภาพนะคะ หรือว่าปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ ที่ต้นสามารถนำไปใช้ได้อย่างปลอดภัยนะคะ ต้นไม้เนี่ย หลายครั้งเลยที่เราเจอว่าปลูกแล้วตายก็เพราะการใส่ปุ๋ยเนี่ยค่ะ คือหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยนะคะ สิ่งสำคัญมากก็คือจะต้องรดน้ำให้ชุ่มทุกครั้งเลยค่ะ
นี่นะคะมะยงชิดที่ทุกท่านปลูกไว้นะคะ 2-3 ปี 4 ปี 5 ปีเนี่ยเราก็จะต้องมีการตัดกิ่งนะคะ ตัดกิ่งออกให้กิ่งโล่งโปร่งแล้วก็แสงแดดส่องถึงแบบนี้นะคะ จะเห็นว่าใต้โคนต้นนี้นะคะ ก็ตัดกิ่งมาไว้พอสมควรเลยนะคะ เนี่ยกิ่งแบบนี้ค่ะ กิ่งที่มันทำให้ ต้นแบบว่าทึบนะคะ แสงไม่โปร่งเราก็ตัดออกเนี่ย ตัดแบบนี้นะคะ ค่อยๆตัดให้กิ่งโปร่งโล่งนะคะ อันนี้คือในกรณีที่ต้นเล็กแล้วเรายังไม่ได้ทาบกิ่ง เราก็ตัดออกแบบนี้ แต่ถ้าทาบกิ่งเนี่ย กิ่งมันก็จะหายไปเลย อย่างมาดูต้นนี้กัน นี่ต้นนี้ก็ปลูกไว้นานแล้ว แต่แล้วต้นมันก็จะใหญ่หน่อยนะคะ อันนี้น่าจะเป็น10ไม่ถึง10เดี๋ยวนะ น่าจะประมาณต้นนี้น่าจะประมาณ 5-6 ปีได้แล้วนะคะ ก็จะสูงประมาณนี้ มาดูต้นที่ แตกใบอ่อนกันละกันนะคะ นี่ต้นที่แตกใบอ่อนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เขาก็จะแตกทั้งต้นเลย ซึ่งหน้าฝนแบบเนี้ยเขาก็จะแตกใบอ่อนกันนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ารากเดินดี รากเดินดีเพราะมีการคุมฟางใต้ต้นแบบนี้ด้วย แล้วก็การปลูกก็สำคัญนะคะ ถ้าปุ๋ยดี มีการบำรุง มีการพรวนดินสม่ำเสมอ เขาก็จะแตกใบอ่อน แต่ที่สำคัญก็คือที่พูดไปแล้วก็คือต้องดูแลใส่ใจแมลงที่จะมากัดกินใบแล้วก็เพลี้ยไฟก็ให้ฉีดคาร์โบซัลแฟนไว้นะคะ ยี่ห้อพอตก็ได้หรือว่ายี่ห้ออื่นก็ได้ แต่ที่สวนก็ ฉีดไว้หรือท่านใดก็ รักสุขภาพท่านใดรักสุขภาพก็ใช้น้ำส้มควันไม้ก็ได้ค่ะ เนี่ยแตกใบอ่อนแบบนี้เลย เนี่ยที่จริงก็เริ่มฉีดตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้ อย่างแบบนี้นะคะ ก็ฉีดไปเลย เนี่ยเพราะว่าออกมาบางทีมันก็ไม่ทันมันก็เป็นแบบนั้นไปแล้ว เนี่ยแตกใบอ่อนทั้งต้นนะคะ นี่นะคะ อย่างต้นที่ปลูกไว้ประมาณเกือบ ปีครึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ก็ปลูกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ ปลูกไว้เสมอค่ะ เพราะว่าบางทีต้นมันตายไปหรืออะไรเงี้ยเราก็ปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆ มีพื้นที่เท่าไหร่ก็ปลูกไปชิดๆไป ก็ปลูกไว้เสมอ นี่นะคะ ต้นนี้ก็อาจจะอยู่ในร่มนิดนึง พออยู่ในร่มเนี่ยมันก็จะ โตดีในระยะแรกๆ แต่ต้นไม้ทุกต้นก็ต้องการแสงแดดรำไรนะคะ ก็คือจะต้องมีแสงแดดช่วยมันก็จะโตเร็วขึ้น แต่ว่าปลูกในร่มก็จะดีเหมือนกันนะคะมะยงชิดเวลาติดช่อช่อมันก็ไม่ค่อยแห้ง แล้วก็จะติดผลผลิตได้ดี อย่างนี้เพราะว่าเรามีต้นไม้ใหญ่นะคะ อย่างขนุนของที่บ้านเนี่ยมันก็จะคุมต้นมะยงชิดอยู่นะคะทำให้แบบว่า ต้นมะยงชิดเนี่ยมันก็จะมีร่มนะคะ ไม่ค่อยร้อนแล้วมันก็โตดีใบเขียวสดชื่นแบบนี้ค่ะ นี่ก็เป็นดอกมะลิซ้อนนะคะ ที่แม่ปลูกไว้ที่สวนค่ะ หอมมากเลยค่ะ อันนี้เป็นดอกมะลินะคะ ที่แม่เขาปลูกไว้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะพามาดูกิ่งพันธุ์ที่เราดูวิธีการขยายพันธุ์เมื่อกี้และนี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะที่ลูกค้ามาซื้อกันก็จะมีแบบว่าตรงนู้น จองแล้วนะคะ จองให้ลูกค้าที่ส่งไปรษณีย์นะคะ ก็คือ อันนี้จะใส่กล่องไปรษณีย์เพราะว่าความสูงได้ประมาณ1เมตรค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ตรงด้านนี้ ส่วนตรงนี้ ก็ขายหน้าสวนเหมือนกันค่ะ เป็นต้นละ200ทางนี้นะคะ และตรงนี้ก็จะเป็น ต้นละ เท่าไหร่เอ่ย ต้นละ300ค่ะ300ก็จะเป็นโซนนี้นะคะ นี่โซนนี้300ลูกค้ามาเลือกตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็มะปรางหวานมะปรางหวานมีไม่ค่อยเยอะแล้วค่ะ อันนี้จะเป็น ต้นใหญ่ ต้นใหญ่หน่อย เดี๋ยวกลับกล้องดีกว่านะคะ ลูกค้าจะได้เห็นชัดๆ นี่นะคะก็จะเป็นต้นละ500ค่ะที่มีอยู่นะคะ แล้วก็ตรงนี้มีมะปรางหวานต้นใหญ่ยังพอมีอยู่นิดหน่อยนะคะ นี่ต้นใหญ่ใส่กระถาง แล้วก็ตรงนู้นเป็นมะยงชิดที่รอจำหน่ายอยู่นะคะ แล้วก็จะมีต้นใส่กระถางแบบนี้จะเป็นต้นใหญ่1,000 1,500 2,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้นใหญ่เสริมรากแล้วก็จะโตเร็ว อันนี้ลูกค้าไม่ต้องสงสัยนะคะว่าเป็นอะไร <laughs> ว่าไม่ใช่ใบเหี่ยวนะคะ บางทีแบบลูกค้าสงสัยใบเป็นอะไร ก็คือน้ำที่บ้านนะคะ เป็นสนิมนะคะ เวลาที่เราลดในท่อแบบนี้เขาเป็นสนิม ก็ทำให้ใบเขาแบบสีไม่สวย แต่พอไปปลูกอยู่กับลูกค้าแล้วรดน้ำใหม่อ่ะเขาก็จะใบสดชื่นขึ้นค่ะ ใบมันก็จะตอนแรกมันจะ มันเงาๆแบบนี้นะคะ แต่พอไปอยู่กับลูกค้าลูกค้าใช้น้ำที่บ้านเราก็ไม่เป็นแล้วค่ะก็จะหายไปเป็นแบบนี้เหมือนโดนฝุ่นอะไรประมาณนี้แต่ที่จริงก็เป็นคราบสนิมจากน้ำนั่นเองค่ะ ไม่มีผลต่อการปลูกนะคะ เดี๋ยวเขาจะแตกใบอ่อนขึ้นมาเองค่ะ นี่ สามารถมาซื้อไปได้นะคะ ให้ดูนะคะว่าอย่างต้นที่อันเนี้ยใบมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะพอแตกใบอ่อนมาเขาก็จะเขียวสดเหมือนเดิมแบบนี้ ไม่ต้องกังวลนะคะ ปกติค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมช่องสวนมะยงชิดรัตนานิยมของเรานะคะ แล้วก็หวังว่าลูกค้าจะติดตามช่องนี้ต่อไปนะคะ แล้วก็อยากให้ลูกค้ากดถูกใจให้ด้วยนะคะ ช่วงนี้แบบว่ายอดสมาชิกไม่ค่อยเพิ่มก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปเพิ่มเลยค่ะ แต่ว่าลูกค้าที่มาซื้อหน้าสวนเนี่ยมาจาก YouTube แล้วก็มาจากเพจเยอะเหมือนกันนะคะ TikTok บ้างบางส่วนนะคะ ท่านใดยังไม่เคยติดตามก็ฝากติดตามช่องสวนมะยงชิดของเราไว้ด้วยนะคะ ก็จะมีความรู้ดีๆมาฝากกันเสมอเลยค่ะ แล้วก็มีการปลูกต้นไม้นู่นนี่นั่น แบบว่าไปเที่ยวไหนอะไรยังไงแนะนำที่เที่ยวนครนายกให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ